มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มาลุ้นกันครับ สองรอบสุดท้ายว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ฮั่งเส็งเจาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งเปิดเช้าเปิดที่ลบครับ สามหกเจ็ดหกแปด ครับ สามหกเจ็ดหกแปด ผมว่าโอกาสปิดตัวเปิดก็เป็นไปได้นะ ไอ้เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ย ส่วนตัวผมแต่ผมชอบสองครับ ชอบสองแล้วถ้าสองจะมากับสามนะเพราะชอบสองครับ วิ่งบนรุ่นล่างสองนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างสอง สามคู่ที่เล็งไว้ก็จะมี หนึ่ง สอง สอง สาม เจ็ด สอง ห้า สาม ขอประทานโทษครับ เจ็ด สอง หก สาม เจ็ด สอง หก สาม แปด สอง ก็สวย หก สอง โอเค ดึงไว้อย่างละตัวแล้วกัน หก สอง แปด สอง อ่ะฮะ ใครอยากได้คู่ของสองตัวนี้ไปดูตามตารางเอาแล้วกันครับ ร้อยมัดแปดครับ ร้อยมัดแปดครับ ก็สามตัวนะครับ แปด หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง แปด หก สอง แปด แปด สอง แปด สอง สอง แปด สอง สาม แล้วก็แปด หก สาม ครับ ก็ได้แนวนี้ครับ สำหรับฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ สิบเอ็ดโมง มาลุ้นกันครับ ผมก็ว่าแปลกดีครับ สำหรับฮั่งเส็งนะครับ จะมีอาทิตย์นึงจะมีวันหรือสองวันที่ดีดนะครับ บางครั้งก็ไม่ดีด ไอตอนที่มันค้างอ่ะ ไม่มาเลขเรา เราก็อยากให้ดีดเป็นเลขเราใช่ไหม แต่พอค้าง ไอพอก่อน พอดีด ไอพอค้างเป็นเลขเราปุ๊บ พอดีดมาหาอีก <laughs> เออ สารพัดเหมือนกันครับสำหรับฮั่งเส็ง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อๆไปครับ